มาทำแหวนด้วยเครื่องของเล่น DIY กัน อุปกรณ์ที่ได้มาในเซ็ตคือจัดเต็มมาก ของเล่นอันนี้สามารถทำได้ทั้งแหวนทั้งพวงกุญแจเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน บอกเลยว่าอันนี้สานฝันวัยเด็กปันมาก ตอนเด็กอยากเล่นอะไรแบบนี้มาก แต่ว่าไม่เคยได้เล่น แกะกล่องมาก็จะเจอกล่องแบบนี้นะคะ จะเป็นอุปกรณ์คล้ายๆกับที่อยู่ในซองเลย ของเยอะมาก ปันว่าตัวเนี้ยเล่นได้นานเลยนะ อันนี้จะเป็นแผ่นภาพกับสติกเกอร์นะคะ แบบนี้จะเป็นแบบวิบวับวิบวับนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแท่นเหมือนบล็อกอะไรสักอย่างนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแผ่นกาว มีคู่มือมาให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าทำไม่เป็น และนี่คือไฮไลท์น่ารักมากทุกคนปันโดนตกเพราะอันนี้เลยสวยมาก เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยดีกว่า เปิดช่องนี้มา เลือกแท่นที่มีบล็อกแบบนี้ ปันเลือกเป็นดาวนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในช่องใส่ให้ถูกด้านนะ เสร็จแล้วก็มาเลือกตัวแป้นกัน แล้วก็เอาแป้นใส่ลงไปในช่องนะคะ แล้วก็มาเลือกภาพที่เป็นรูปดาวนะ แล้วก็ใส่ลงไปในแป้น แบบนี้มันก็จะพอดีเลยนะคะ อันนี้เขามีลูกปัดเล็กๆมาให้ด้วยนะคะ ใครจะใส่ตกแต่งลงไปก็ได้ ใส่ระวังนะทุกคนระวังจะตกพื้นแบบนี้ ต่อมาก็ปิดท้ายด้วยตัวครอบเป็นรูปดาวนะคะ วางลงไปเลย ปิดช่องให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็กดตุ่มหัวใจตรงกลางแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะได้จี้น่ารักน่ารักแบบนี้เลย
ได้มาแล้ว
ต่อมามาเลือกฐานใส่จี้กัน ปันก็จะเลือกเป็นรูปโบสีชมพูนะคะ วางให้เข้าล็อกและบิดให้แน่นแบบนี้ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย ต่อมาเราก็จะใส่วงแหวนเข้าไป เสร็จแล้ว ใครอยากให้ปันทำรูปแบบอื่นให้ดูคอมเมนต์อิโมจิดาวบอกปันทีนะ